สวัสดีเพื่อน คือผมขอโทษจริงที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะฮะพอดีผมเล่นคอมอยู่ดีคอมบ้านก็ระเบิด คือเอาจริงๆมันก็แค่พังนั่นแหละครับ แล้วกูเพิ่งได้คอมเมื่อหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วด้วย แต่กูไม่รู้จะทำอะไร กูเลยคิดแบบว่าคิดคอนเทนต์ไม่ออกเนี่ย ผมก็เลยคิดคอนเทนต์อย่างตั้งใจ แตกหนึ่ง แตกสอง โอ้โหว่ะมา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 เหนือวะตอนนี้มาเหนือแล้วมาเหนือแล้ว เอาจริงๆคือกูคิดคอนเทนต์จริงๆนะ ซึ่งตอนนี้หลังจากที่ทุกคนก็รู้นะครับว่าผมได้เข้าโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าผมนั้นบาดเจ็บนิดนึงที่แขนนะครับ เอาจริงๆมันก็ไม่นิดแหละนะ ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาได้ใช้ปกติอยู่นิดนึงนะครับ นิดนึงจริงๆ และกูขออย่างหนึ่งนะเว้ย ไอ้พวกที่ชอบขอให้กูเล่น Battleground เนี่ยคือกูกราบแล้วนะ คือแขนกูเสพฝึกอยู่กูสู้ใครไม่ได้แหละ ไปน่าจะมีแต่โดนกระทืบอะนะ เอาเป็นว่าเรากลับมาที่เนื้อหากันดีกว่านะครับ คือพอดีผมเพิ่งคิดได้ว่าทำไมเราไม่อัดคลิปจาก stream ที่เราเคยเล่นกับคนดูเลยวะแบบน่าจะมีฉากฮาเยอะๆอยู่อะนะ ก็คือผมเลยแบบว่าลองรูปแบบใหม่ดูนะครับ เลยได้คลิปเกมผีแบบนี้ขึ้นมานะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ทุกคนนะฮะช่วยกันกดไลค์นิดนึงนะฮะก่อนจะไปดูคลิปนี้นะฮะนิดนึงนะช่วยกันกดนิดนึงถือว่ากูขอแล้วนะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ คุณเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการฟาร์ม map ต่างๆ ที่แม่งทำให้คุณนั้นขี้เกียจฟาร์มแล้วหรือไม่ หรือคุณนั้นต้องการหาเว็บเติม gift pass ในราคาสุดคุ้มหรือเปล่า ถ้ามีแล้วก็ผมขอนำเสนอ นี่เลย Nemo Shop รับบริการเกม Roblox ใน map ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมแนวฟาร์มอย่าง Blox Fruits Jujutsu Infinite และเกมแนว Tower Defense อย่าง Anime Adventure Anime Vanguard และในสุดท้ายสำหรับพวก chill guy อย่าง Fisch Pet Sim เก้าสิบเก้า มีความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีบริการหลายอย่างขนาดนี้ก็ต้อง Nemo Shop และถ้าใครมีปัญหาเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ บริการทุก สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับผมไปไปรับชมคลิปกันดีกว่า เฮ้ย มึงอยู่แต่งตัวผีนะคุณนายหรือกูดุ้ง โอ้โหคุณซีโรสมึงจะไปเปลือยกายที่ไหนอะ <laughs> บ๊อบบี้ยิ่งหนักเลย เออ มีกี่คนหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามไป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  let's go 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 let's go
เฮ้ย เราไม่ต้องกลัวผีเว้ยคุณเห็นพระกล้ามใหญ่ไหม
กูเห็นละ เอ้ย ภาพสมจริงสัตว์เลยแล้วมันไปไหนกันหมดวะเนี่ย เอ้าคุณไว้ไปก่อนแล้วเหรอ
ไปแล้ว
แล้วมึงไม่รอกันอ่ะ
<chuckles> มากันสามคน <laughs> ผมวิ่งตามพระมา
อุ้ย ไอ้
<laughs>
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ หลังจากสภาพตอนนั้นสามปีที่แล้วคือสภาพ เอโปเปิด high กราฟิกไม่ได้ฮะ เปิดได้แค่หนึ่งกราฟิกแล้วเล่นเล่นกระตุกอะฮะ แต่ตอนนี้คือไอ้ไอเออไอ้กูดูสองต่อไอ้ไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัวคนดูไม่มีอะไรน่ากลัวไม่มีอะไรน่ากลัว สวัสดีครับ เราอยู่ในรายการล่าท้าผีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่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 อะไรวะอยู่กับผมโกโกดเรดิโอฮะเกี่ยวเฮ้ยสวัสดีครับด้านหน้ามีใครหรือเปล่าอ่ะเออประตูขัดขวางเปิดไม่ได้
โอ้
เออเราอยู่ด้วยกันนะคนดูไปผมขอโทษครับกูไม่อยู่แล้ว
ใครอะ
โทษทีครับ กูไปแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะวางกับดักเหรอเฮ้ย night vision
หน้ากากหน้ากาก
อ๋อหน้ากากหน้ากากเข้าไปเข้าไปใส่หน้ากาก
หน้ากากกันแก๊ส <chuckles>
โอ้ยเฮียด้านในมีการแก้แน่เลย เข้าไปเข้าไปเออหายใจลำบากเหลือเกินกลิ่นมันแรงว่ะเออ
เออ
ใครก็สั่งสอนให้มึงไม่ไปไม่ใส่หน้ากาก
<laughs>
เรียบร้อยตายสอง คุณไว้ ได้ไงเพื่อนคุณไว้เรามีเพื่อนแล้วนะเว้ยโอ้
โคตรแย่เลย
กลัวอะไรอ่ะก็แค่ผีเปล่าโอ้มันก็แค่ผีกลัวอะไรวะ
เฮ้ยพี่ อุ๊ย เหี้ย
โอ้ยอย่าปิดประตู กู ปิดประตู
<chuckles> ชิบหายแล้ว
กู
ชิบหายแล้ว
อย่าปิดประตูตากูอย่าปิดประตูตากูอย่าปิดประตูตากูเรียบร้อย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <chuckles>
ไอ้มันมาแล้วคุณไว้คุณไว้คุณ เฮ้ยแจ็คพอตแจ็คพอตมีทางไหมมีทางไหมแจ็คพอตมาหาพี่ มีพลังงานเฮ้ยมีอะไรไม่รู้เหมือนมีอะไรให้ซ่อมไม่รู้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โฮ ผีตัดหน้า เยี่ยม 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 กูโดนผีตัดหน้า
มึงมีตู้แล้วกูกังวลชิบหายเลยน้ำมันเอามาเติมพลังงานมันเมื่อกี้เหมือนให้เปิดพลังงานเลยด้วย ใช่ อู้อู้
ครับ
อะไร อะไร สวัสดีครับตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่าทำไมเสียงมันดังจังเลยอ่ะ เออ ขอโทษครับเฮ้ยคุณไว้ต้องใช้น้ำมันคุณไว้
ฮะ
น้ำมันอยู่ไหน
มาแล้ว ผมเอาน้ำมันมา ผมเอาน้ำมันมาด้วย โอ๊ย
ใช่ปะต้องใช้น้ำมันปะ
<chuckles> ผมเอาน้ำมันมาด้วย
ในกรณีไฟดับของผมนี้รอเจ้าหน้าที่ก่อนเนี่ยเขาต้องใช้น้ำมันหกน้ำมันหกคุณไว้น้ำมันหกก้อนน้ำแข็งสี่
อือ ไหนวะ อ๋อ นี่ไงน้ำมัน โอ้โฮแล้วก็ต้องกลับไปเอาก้อนน้ำแข็งอีก
อ้าว
We at I B C take pride in our advanced systems. Invest.
เอา
ครบแล้ว ๆ
แล้วผมแม่งอุตส่าห์เดินไปเล่นหาของหานู่น
<chuckles>
แล้วกูอยู่ไหนก่อนอันดับแรก ไป เข้าไปเข้าไป อ้าวชิบหายแล้วอ้าว
อ้าว
เฮียกูจะรั่วไอ้เหี้ย มีคน เฮีย เฮียต่อหน้าต่อตาเลย ต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ เฮีย ไอ้เวรต่อหน้าต่อตาเลยมึงฆ่าแจ็คพอตไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตายห่ะกูว่าเจออย่างงี้กูว่าเจอผีวะ เฮ้ย เฮ้ยลองลอง test ที่คอนเทนต์
เสียงอะไรวะ
เยี่ยมมีคนโดนไฟช็อตตาย นี่ เหี้ย
เออ
แล้วกูไปโดนไฟฟ้าตายรอบสี่ไอ้เหี้ยตายกันหลายคนนะ
แล้วเราต้องตัดไฟก่อนไหม
เพิ่งรู้อ่ะมีคนตายไปสามรอบไป ยังจะไม่ตายเพิ่มรอบสี่ เสียงก็เห็นอยู่ว่าไฟช็อต อ๋อพี่พี่นึกว่า เอ ซี พี Bleed เหรอพี่ที่แม่งต้องรอไฟฟ้าหายก่อนแล้วก็ให้เดินไปอ่ะคอพี่อ๋อเฮ้ยทุกคน ผมเจอขวาน
เราสามารถเอาขวานจามหน้าผีได้ไหม
หยิบเออ กูพร้อมแล้วจะหมัดจะมวยที่อะไรมันก็มาเหอะไอผีเวไอ้เหี้ยกูพร้อมซัดหน้ามึงแล้วไอ้แม่ อุ้ยขอโทษครับคำหยาบ นั่นไงพระเอ้ยพระเอ้ยมีขวานมึงกลัวอะไรวะมึงมา กูมีขวานนะกูไม่กลัวหรอกผีอะมากูพร้อมเลย สับแม่งเลยสับแม่งเลยสับแม่งเลย ล่อล่อมาไกลล่อมาไกลล่อมาไกล ถ้ามันล่อเสร็จแล้วรีบไปนะรีบไปนะ ไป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  มันคานมาได้จะมีหา โอ้พวกเราฉลาดว่ะบ๊อบบี้ คุณไว้สู้ๆนะกับผีแคมสปาคุณไว้ มันแคม
ผมล่อไปไกลๆเลยฮะเอาเฮ้ยผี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 โง่
อุ้ย ไอ้บ๊อบบี้แล้วบอกมันคานมาหาพวกกูนะเว้ยผมรอมันไปแล้วไปแล้ว นั่นเขาคือผู้เสียสละทหารอันทรงเกียรติอะ ไว้
เอาสวัสดีฮะ
กลับมาที่เดิมไปเนี่ย
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไม่ไม่คนละที่นะโอ้ เยี่ยมเยี่ยม
หมุนหมุนหมุนบ้าหมุนบ้า หมุนหมุนเอาสู้สู้สู้หมุน หมุนไปหมุนไป ทำได้หมุนให้ช่วยหมุนมา ช่วยหมุนบ้าให้ช่วยหมุนบ้า เออ
โอ้
What the fuck แต่เล่นมากูเพิ่งรู้ว่ากดกระโดดได้ มันมันทางลัดไม่ได้ว่ะคุณไว้
<chuckles> แย่ว่ะ <chuckles> ใช้วิธีเดียวผมเลยอ่ะ <laughs>
โชว์กุญแจดิโชว์กุญแจคนดูดูดิบ๊อบบี้ อ่านี่เราเตรียมตัวเราขาด cutscene ละน่าจะมีฉาก cutscene ละ นี่กุญแจลอยได้ บ๊อบบี้รีโพส นี่กำลังเปิดกำลังเปิดเรียบร้อย ไอ บี ซี เปิดแล้วทุกคน เตรียมถือขวานทุกคนอาวุธพร้อม กูเรียกกูจะ speedrun นี่ มีการหันด้วยแล้วล่ะไก่อะตอนนี้มันไม่รู้ตัวแหละไอ้อะ
<laughs>
เฮ้ยมันมาแล้ว มาป่ะ อุ้ยแก๊สแก๊ส
แก๊สแก๊สแก๊สเอื้อตาย <laughs> เรียบ เก็บหมดเลยอะ <chuckles>
ไอ้เหี้ยตายกันยกตีไอ้เหี้ย
ผีมาเหี้ย
ฮะมีผีด้วยเหรอ
ผีมา ผีมา พระ
ผีมันตามมาถึงนี่เลยเหรอ
พระกูตายแล้ว ไม่ ไม่ ไม่
คุณไว้ทิ้งของแล้ววิ่งโคตรไว ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยคุณไว้คุณไว้ทำงี้อ่ะคนเราต้องมีการเล่นแบบมีก็ต้องมีหยาบมั้งต่อสวิตอ่า คุณไว้อู้ คุณไว้
กูน่าจะปิด
กูว่ามึงควรปิดนะ
<chuckles> กูน่าจะสับขึ้นมากกว่าว่ะ <laughs> ปิดได้เปล่า
กูว่ามึงควรปิดนะ กูว่ามึงควรปิดแล้วก็เปิดนะเมื่อกี้
ปิดไม่ได้ว่ะ
มึงปิด เปิดทำไมเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยอ๋อมันห้ามโดนเลเซอร์ ถ้าโดนแล้วมันจะด้า
อา โดน
เอ้ามันก็ไปคนเดียวดี
เออ อ๋อ เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิด
อ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วพลังงานละฟื้นฟูไอ้เหี้ยแต่ผีมันก็ฟื้นฟูแม่งไอ้แม่งอยู่ด้านในตรงกลางเตาปฏิกรณ์เลยอ่ะ
Warning. Reactor critical.
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
Self-destruction imminent. All personnel must return to the elevator for evacuation.
อะไรวะ
เดี๋ยวแล้วเพื่อนเราอ่ะ มาครบไหม ครบ
มันวาร์ปมาหมดเลย
อย่าเหมือนรถไฟนะเว้ย รถไฟโคตรเหี้ยเลยแจ็คพอตแบบ ต่อหน้าเลยอะ Train of Busan เลยอะ
<chuckles>
อะไร ตกใจอะไร
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
ตกใจกว่าผีอีกไอ้เหี้ย <chuckles>
อ่ะวิ่ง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  ตามตามไปตามคุณนายไปคุณนายคือตัวผ่าน ชิบหายแล้ว ผ่านก็
แล้วทาง ไปทางไหนวะเนี่ย
แล้ว ผ่านไหมล่ะ Let's go ผมวิ่งช้าชิบหายจะพอร์ตวิ่งช้าต้องหา teleport อะ
อา รู้แล้ว รู้
ทางใช่ไหมเก็บเงินก่อนพวกเราไม่แน่ใจว่าพวกเราควรจะไปทางไหนตอนนี้น่าจะได้ สำรวจอ๋อบันได ขึ้นไปขึ้น ขึ้น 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 ตอนเล่นผ่านขึ้นไป อะไรมองทำไม ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปเอาให้สุดขึ้นไป เออนั่นมันหวาหมุนหมุน หมุน หมุน อืม แล้วก็หมุน เปิด เออ นี่กูโคตร acting อ่ะ อ่า ไอ้เหี้ยแมปเพิ่งโหลด กำลังมาดีแล้วเชียวแมปเพิ่งโหลด เออ อืม ขึ้นมาแล้ว ปุ๊บ สะบัดตัวเนี่ย อืมมาอย่างเท่ไอสัตว์อยู่คนเดียว
โหลด cutscene อยู่ <chuckles>
อู้ นี่ฉันมาถึงแล้วล่ะนี่มัน นี่มันโลกกว้างอันไกลโพ้นน่ะนั่นมันทางออกใช่ไหมอ่ะเขากำลังจะมารับเราใช่หรือเปล่าน่ะ บอกว่าจะไม่มีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาตอนกูจะไอ้นี่นะเว้ย นี่มันทางออกแล้ว ในที่สุดมันก็ถึงจุดจบแล้วไอ้สัตว์เพลงโดนลิขสิทธิ์ โอ้ในที่สุดมันก็มาถึงจุดจบแล้ว ฉันจะได้กลับไปสักทีอ่ะ ปิงผมวิ่งช้าใครอยากเป็นยอดมนุษย์อ่ะ เพราะว่าในที่สุดฉันก็ได้ลงมาแล้ว ขึ้นมา เปิดประตูแล้ว สวัสดีครับนายพล นี่คือผู้อยู่รอดใช่ไหม ผมกลับ มาแล้วฮะเออ ไม่ใช่มีตัวอะไรโผล่มาตอนกูจะโละขึ้นบันไดนะเว้ยแล้วมันมา
<chuckles>
jump scare ใส่ไม่เอานะไอ้เหี้ย ในที่สุด สวัสดีครับท่าน เรากลับมาแล้ว อ้าวกูโดนออทับตาย
สภาพนี้คือหอตกใช่ไหม เป็นทุกเรื่อง
เออ สวัสดีครับท่าน เอ้ยแล้วมึงไม่ขับรถอะไอ้เหี้ยมึงไม่ขับเรือมึงออกมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เรือเรือโอ้โหเหี้ยเดินไปนายแบบอ๋อนะอ๋อนะแล้วมึงเดินกลางอากาศด้วยประเด็นอ่ะอ๋อนะอ๋อนะ เข้าใจครับเข้าใจไม่ไม่รู้พูดเหี้ยอะไรเข้าใจไว้ก่อน ครับผม อ่า เอานี่ไปครับเราได้ของมาแล้ว เยี่ยมมากเยี่ยมมาก โอเคครับโอเครับทราบรับทราบ เดี๋ยวไปทำอะไรครับ เอ้ยมึงตอบกูก่อนดิมึงเอาไปทำอะไร อ๋อโอเคครับโอเค ขับเครื่องบินอ้าว อ๋อขับเครื่องบินขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับผมพูดอะไรเมื่อกี้
เออมันเป็น <chuckles>
เมื่อกี้ผมพูดอะไรวะ
มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ คุณพูดว่าเรือ